สวัสดีครับวันนี้กับผมเหมือนเดิมนะครับ Killer ZC นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น City Smash กันนะครับ มาเริ่มกับอาวุธอันแรกกันเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นระเบิด missile นะครับ โอ้ แรงนะครับเนี่ย อันนี้เหรอ C4 นะครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อกระจกสูง โอ้ย ขออภัยทางท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ยินว่ามันเสียงดังนะครับ ต่อไปนะครับระเบิด missile แรงนะครับ โอ้ นี่มัน cluster bomb นี่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยได้ มันจะเป็นระเบิดแล้วมันก็จะปล่อยระเบิดเยอะๆมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้นะครับ พลุนะครับ เย้ ปีใหม่แล้ว ไม่จุดประสงค์ของเกมนี้ไม่ได้ให้เล่นอย่างนี้นี่มา โอเคนะครับ มาลองใส่ตึกกันนะครับ โอ้ ว่าอะไรอ่ะ มันสามารถทำลายเมืองได้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็นิวเคลียร์นะครับ
ค่ะ
อะไรครับเนี่ย โอ้ แรงมากเลยนะครับ
หมายถึงว่าอีตัว
นี่อัดอยู่ใช่ไหม
DBS เหรอคะ
โอเค นี่ผมอัดอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ ต่อไปก็ไปโหลดที่เมืองเดิมนะครับ โอเคนะครับ
ใช่
ก็กลับมาที่เมืองเดิมกันอีกแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นฟ้าผ่านะครับ
ใช่แกบอกเหมือน BOA มันเหมือนไม่ตรงตามที่เขาแจ้งเราอะ
มาลองดู โอ้ แรงนะครับเนี่ย
ก็เลยงงเหมือนกันก็
วันนี้นะครับ ผมจะอัดถึงแค่อันที่3นะครับ เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อ EP 2นะครับ ถ้าสมมติว่าจะต่อไอ้พวกอันนี้นะครับ
ก็นะกูก็เลยไม่เข้าใจแกบอกว่าถ้าจะไม่จบนะเรามันไม่ตาม
โอเคนะครับมาอัดอันนี้กันเลย อันนี้นะครับ เป็นลมพายุนะครับ คืออะไร โอ้ ลมพายุพัดมานะครับ
อืมก็นั่นนะคะแกก็บอกว่ามันไม่ตามที่
โอ้ โอ้ my god
ถ้ามันทำอย่างนี้เราคงทำไม่ได้ละถ้ามันต้องเริ่มใหม่เราคง
เสียงดังมากเลยนะครับ
ไม่เอาตรงนี้แล้วแกพูดอย่างนี้นะ
ขออภัยทางท่านผู้ชมที่ได้ยินว่าเสียงดังกันด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้ามันเอาออกใหม่แค่นั้นเองก็เลยลองดูแกพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ผมจะขอไม่ค่อยร
ทีนี้กูก็เลยไม่แน่ใจว่า DBS เนี่ย
ี เมืองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ปรากฏการณ์โฆษณา จะมานะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นพายุทอร์นาโดนั่นเอง โอ้
นั่นน่ะแกงงมากทำไมเอกสารมาอย่างนั้นไง
ดูขึ้นไปแล้วนะครับดูขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูขึ้นไปแล้ว
แล้วก็ บี
โอ้ โอ้อะไรเนี่ย
ค่ะ
แรงมาก
ก็แกกูไม่แน่ใจว่าแกกังวลไปว่าพอเกิดว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ ต่อไปแผ่นดินไหวนะครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยสั่นสั่นสะเทือนนะครับ
สมมติว่าคือเขายึดเอกสารเป็นหลักแล้วให้เราไล่ส่งใหม่ไงแกกลัวมาตรงนั้นไง
ผลสั่น ลึก ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็มากันอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้เกิดปรากฏการณ์โฆษณาเกิดขึ้นนะครับ มาลองกับสึนามิกันเลยนะครับ โอ้ เอ้า ทำไมไม่มา ผมขอลองเลื่อนหน่อยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนจะอยากดูสึนามินะครับ ให้ทุกคนไปดูที่ช่องอื่นดูนะครับ เพราะว่า เหมือนเกมผมมันบั๊กนะครับ ต่อไปนะครับ ภูเขาไฟระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนั่นเอง โอ้มีภูเขาไฟออกมาแล้วครับ โอ้ตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ โอ้ โอ้ ระเบิดเลยนะครับ โหดนะครับเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เหรอ โอ้ ผมกดนะครับ โอ้ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เป็น EP แรกนะครับ อันนี้อะไรอะ โอ้หลุมดำนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าใช่เลยครับ หลุมดำนะครับ โอ้ หลุมดำกำลังดูดเมืองนะครับ ต่อไปก็อุกกาบาตนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอ้ใช่เลยนะครับเนี่ยอุกกาบาตครับ อันนี้ Hollow Earth Beast ครับ โอ้ คิงคองอยู่ไหน โอเคนะครับ ผมขอไม่ทำอ่ะก็ผมทำลายเมืองไปหมดแล้วอ่ะ แล้วผมก็ต้องมาดูโฆษณาอีกรอบ คราวนี้ไม่มีโฆษณาครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีที่สุดเลยนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยไม่เอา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  แรงนะครับ อันนี้แรงมาก อันนี้นะครับ แม่เหล็กนะครับ มันจะดูดหรือเปล่า อ๋อ มันดูดนะครับ มันดูดนะครับ มาที่วงกลมนี้ มาที่วงกลมนี้ โอ้ นี่ครับ ตรงสรุปตรงนี้เป็น Portal Warp นะครับ อันนี้อะไรอะ ดูดนะครับ หลุมดำเหรอ แล้วมันก็ระเบิดออกมานะครับ แรงมากเลย เอาล่ะ คลิปนี้ก็ สมควรเสียเวลาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย